สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเรานะครับทางด้านช่องสถานีหนังหรือว่าเซียนบอลตัวจริงนะครับยังอยู่ที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับวันนี้เราจะไปกันค่อนข้าง speed นิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าวันนี้มันค่อนข้างจะดึกแล้วนะครับจะสี่ทุ่มแล้วนะครับตอนที่ผมอัดคลิปนี่นะครับเพราะนัดบอลแก้เตะแล้วนะครับเนื่องจากนี้ติดธุระนะครับก็เลยมา late นิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวานให้ไปเป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับใครตามก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเม็ดเดียวเน้นๆกินเต็มกันไปนะครับวันนี้เป็นทางด้าน RB ไลป์ซิกเปิดบ้านรับการเยือนของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับคู่นี้เตะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเวลาเดียวกับเมื่อวานเลยเป็นเวลาดีนะครับสถิติแปดนัดหลังสุดที่พบกันนะครับเจ้าบ้านเอาชนะไปหกครั้งทีมเยือนได้สองครั้งนะครับไม่เคยเสมอนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเจ้าบ้านชนะสองเสมอสามนะครับทีมเยือนชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับในด้านความพร้อมของทีมวันนี้เจ้าบ้าน RB ไลป์ซิกเนี่ย มีการปรับตำแหน่งนิดหน่อยนะครับเพื่อความฟิตของนักเตะในขณะที่ทีมเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับยังขาดสองกองหลังตัวเก่งนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้ลงนะครับหลังอาจจะรั่วได้เหมือนกันนะครับเจอกับทีมค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวสองนัดนี้ของแฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอทีมอ่อนมาครับอะไรก็ได้นะครับวันนี้เจอ RB ไลป์ซิกนะครับไม่ธรรมดานะครับ ลำดับในตารางคะแนนบุนเดสลีกานะครับทางด้านเจ้าบ้าน RB ไลป์ซิกปัจจุบันอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับเตะไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีห้าสิบสี่แต้มนะครับตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีหกสิบสี่แล้วก็ดอร์ทมุนด์มีห้าสิบเจ็ดวันนี้ถือว่าฟ้าเปิดนะครับโอกาสมาเพราะว่าวานนี้บาเยิร์นกับมิวบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์ตัดแต้มกันเองและบาเยิร์นชนะไปบวกสามดอร์ทมุนด์แต้มไม่เพิ่มนะครับยังคงอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดวันนี้ไลป์ซิกมีห้าสิบสี่ถ้าชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้จะเป็นห้าสิบเจ็ดขึ้นไปเบียดรองจ่าฝูงกับดอร์ทมุนด์ทันทีนะครับเพราะนั้นส่วนตัวผมคิดว่ามันเอาแน่นอนนะครับในขณะที่ทีมเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางเตะไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีสามสิบสี่แต้มสถานการณ์ต้องการสามแต้มเพื่อหนีห่างจากโซนกลางตารางนะครับวันนี้ถ้าบวกอีกสามคือเอาชนะ ไลป์ซิกได้นะครับจะขึ้นไปเบียดอันดับแปดกับชาเก้ศูนย์สี่เลยนะครับ จากสถิตินะครับที่เจอกันนะครับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านไลป์ซิกเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างชัดเจนและทำประตูกันเยอะด้วยเวลาเจอกันนะครับทีนี้ฟอร์มโดยรวมเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยเล่นในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ full team นะครับมีแค่ปรับตำแหน่งนิดหน่อยเพราะทีมเขาใหญ่ปรับไม่ได้มีผลอะไรนะครับทีมเยือนหลังรั่วขาดสองกองหลังตัวเก่งนะครับดูทรงแล้วนี้รอดยากนะครับราคาเปิดออกมานะครับเป็นทางด้านไลป์ซิกต่อลูกต่อเริ่มที่ลูกควบลูกครึ่งลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งควบสองจนไปถึงสองลูกนะครับราคาที่ผมแนะนำนะครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมอยู่ RB ไลป์ซิกนะครับใครอยากจะสวนก็สวนใครอยากจะตามก็ตามเราไม่ว่ากันนะครับอย่าเม้นโชว์เกมเป็นใช้ได้นะครับ RB ไลป์ซิกต่อสักลูกครึ่งนะกันครับตึงๆคอนะครับ ลูกสองกินเต็มลูกหนึ่งลูกเดียวเสียลูกสองกินเต็มนะแต่ถ้าใครใจไม่ถึงจะจะเอาลูกครบลูกครึ่งก็ได้แต่ผมว่าน้อยน้ำมันน้อยไปสักนิดหนึ่งเอาลูกครึ่งละกันผมมั่นใจว่ามันยิงสองลูกเนี่ย มันเอาแน่ๆเล่นในบ้านนะครับฝากไว้พิจารณาประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกด subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเลยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกันนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ก่อนจากการขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสรุปนะครับต่อ RB ไลป์ซิกสักลูกครึ่งสกอร์ที่คาดผมคาดว่าน่าจะจบ สามศูนย์ สามหนึ่ง หรือ สามสอง หรือ สี่ศูนย์ อะไรประมาณนี้น่าจะจบสกอร์เยอะเพราะนั้นถ้าใครไม่ชอบราคาต่อและลุ้นเหนื่อย ชอบแบบใครยิงเข้าเราเฮก็สูงสามทับ สามจุดห้า เป็นราคาที่น่าสนใจฝากไว้พิจารณาสองราคาก็แล้วกันไหนๆก็พูดไปแล้วนะครับคลิปนี้ยังไงเผื่อไว้ เผื่อใจไว้นิดนึงแล้วกันนะครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงแต่ส่วนตัวผมคิดว่าไลป์ซิกน่าจะมานะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรพิจารณาให้ดีคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ